สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบานเช้าค่ะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 40 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ นะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะจับมานะ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 เอาออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปนี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้น เอาเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะ ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 นะคะ พาดข้าม3เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้าม3เส้นไป พาดข้าม3เส้นค่ะ พาดข้าม3เส้นไป นะคะ พาดข้าม3เส้น เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะ จะพัดมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะจับสอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นี้นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้สอดลอด3เส้นไปค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว40เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะ สอดเข้าไป นะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังค่ะ แล้วก็พับมาด้านหลัง สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะสอดไปนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้ค่ะ สอดลอด3เส้นไปเลย นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะเปิดเส้นริบบิ้นออกมานะ นะคะจับริบบิ้นนะโค้งมาแบบนี้นะคะโค้งมาแบบนี้เลยนะคะ เราจับปลายริบบิ้นค่ะสอดลงไปในรูนี้ นี่ค่ะดึงลงมาแบบนี้ นะคะ โค้งมาแบบนี้ สอดลงไป นะคะโค้งแบบนี้ค่ะ โค้งมาตรงๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จับตะแคงมาแบบนี้ พับขึ้นด้านบนค่ะ บิดมานะคะ บิดโค้งมาแบบนี้นะ นี่นะคะ บิดคว่ำมา เนี่ยค่ะ บิดคว่ำลงมาแบบนี้นะคะ สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะพอเราสอดเสร็จแล้วนะคะเราก็พับ สอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แล้วนะคะเราก็จับริบบิ้นมาแบบนี้พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะคะบิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้เหลือ 2.5 ถึง 3 เซนติเมตรนะ นะคะ ให้เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นี่ค่ะ พับสอดขึ้นด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะดอกบานเช้าสวยๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ